ครับผมนะครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ แปลงเมล็ดพันธุ์นะครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ครับ 1 ไร่นะครับ เพิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ครับ สำหรับไฮ่นี่ปีที่แล้วได้ 43 กระสอบนะครับ ปีที่แล้วได้ 43 กระสอบนะครับ ปีนี้นะครับ ได้ทั้งเบิด 41 กระสอบ กับอีกน้อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ สิพอเคิ่งก็บ่พอนะครับ ครับ นั่นก็คือถือว่าหลุดจากปีที่แล้วประมาณ 2 กระสอบนะครับ สำหรับงานไร่นี่นะครับ ปีที่แล้วได้ 43 ครับ ปีนี้ได้ 41 ส่วนตัวคิดว่ามันยังเก่งอยู่นะครับ มันยังเก่งอยู่ เพราะว่าด้วยหนึ่งบ่ได้ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ขี้ควายนะครับ สองก็คือฝนบ่เป็นใจนะครับ ส่วนตัวคิดว่าเต็มที่บ่น่าจะเกิน 35 กระสอบ ก็ได้ถือว่าดีแล้วนะครับ แต่ว่าก็ได้เติมน้ำไปสองรอบนะครับ ก็สรุปนะครับ 1 ไร่นะครับ ปีนี้ได้อยู่ที่ 41 กระสอบนิดหน่อยนะครับ ตีกลมๆ ซะ 41 กระสอบนะครับ อีกตัวเกินก็คือบ่ต้องนับนะครับ ก็ได้น้อยกว่าปีที่แล้วสองกระสอบนะครับ สำหรับพื้นที่ไร่หนึ่งนะครับ ที่เคยวัดไว้ แล้วก็ที่เปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ส่วนโตแล้วคิดว่าได้ดีเกินคาดนะครับ เพราะว่าปีนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นนาพี่นาน้องข้างเคียง หรือหลายๆ คนหลายพื้นที่นะครับ ได้ข้าวน้อยกว่าทุกปีเกือบเท่าโตนะครับ เกือบเท่าโต ด้วยเหตุผลที่ว่าฝนไปเลยนะครับ ฝนมารอบเดียวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะขาดหลายล่ะครับ หลายเลยล่ะ คิดว่านะครับ คิดว่าเต็มที่ได้ประมาณ 35 สอบก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ได้อยู่ 41 สอบนะครับ ก็ถือว่ายังเก่งอยู่นะครับ สำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ มื้อเช้านะครับว่าอีกประมาณสามงานที่เหลือนะครับ เพิ่นจะได้จักสอบนะครับ ปีที่แล้วเบิดไฮ่นี่ได้ 67 สอบนะครับ ปีนี้ผมกะว่านะครับ เต็มที่นะครับ ประมาณปีกายนี่ 67 นะครับ ปีนี้ผมกะเอาก่อนหน้าอยู่ประมาณ 55 นะครับ 55 สอบนะครับ กะรอลุ้นเบิ่งว่าที่เหลือจะได้ 15 สอบบ่นะครับ ครับ ด้วยสภาพนะครับ ด้วยสภาพนะครับ ฟ้าฝนบ่อำนวยนะครับ แต่ว่างานไร่แรกนี่ ถือว่าได้หลายเกินที่คาดไว้ แต่ว่าก็ได้น้อยกว่าปีที่แล้วสองกระสอบนะครับ นี่แหละครับ ก็มาอัปเดตนะครับ ให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับ สำหรับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ครับ อันนี้ประมาณ บ่ประมาณนะครับ ไร่หนึ่งนะครับ ครับ ก็ได้น้อยกว่าปีที่แล้วสองกระสอบนะครับ ปีที่แล้วได้ 43 ปีนี้ได้ 40 นะครับ ก็นี่แหละครับ กระสอบประมาณนี้นะครับ ครับ กระสอบออกจากรถเกี่ยวนะครับ ก็เต็มส่ำกันเบิดทุกกระสอบนะครับ แต่ว่าน้ำหนักบ่ฮู้นะครับ น้ำหนักบ่ฮู้นะครับ ก็เอากระสอบเป็นตัววัดนะครับ ก็แล้วแต่ ก็คำนวณเบิ่งนะครับ ลองคำนวณเบิ่งนะครับ คงจะเกิน 25 กิโลอยู่แล้วครับ นะครับ จะคำนวณเอาเล่นๆ นะครับ ลองคิดเอาแค่กระสอบละ 20 โลนะครับ ตีเอาแบบถิ่มๆ ไปเลยนะครับ กระสอบละ 20 โล 2 4 เป็น 8 ก็เป็น 800 นะครับ อันนี้ตีเอาแบบถิ่มเลยนะครับ ตีเอาแค่ 20 โลนะครับ ถ้าตีเอา 25 โลนะครับ พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นกระสอบ 30 โลนะครับ ก็ได้อยู่ 41 กระสอบกับนิดหน่อยนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้ FC แฟนเพจอีพ่อแม่เฮารับทราบนะครับ ครับ ก็ฝากต้อน FC หลายคนนะครับ ที่ถามนะครับ ไร่หนึ่งได้จักกระสอบนะครับ ก็ปีนี้ได้อยู่ 41 กระสอบนะครับ ได้น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ครับ สำหรับแปลงมาตรฐานนะครับ อันนี้คือแปลงมาตรฐานนะครับ บ่แม่นแปลงทดลองนะครับ แต่ว่าก็มีสองสิ่งนะครับ อย่างคลิปก่อนที่ผมแจ้งไปก็คือ หนึ่ง บ่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่าขี้ควายนะครับ สองก็คือฟ้าฝนบ่เป็นใจนะครับ ได้สูบน้ำสองรอบนะครับ มันก็อาจจะมีผลนะครับ ก็อยู่สองกระสอบนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาติดตามว่าข้างบนครับ ที่เหลือ ผมตั้งเป้าเอา 55 กระสอบนะครับ เบิดไฮ่นะครับ ตอนนี้ได้ 41 แล้วนะครับ ขาดอยู่ 14 สอบ ไปลุ้นกันว่าจะได้บ่นะครับ ครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตบาดเข่าก่อนนะครับ นี่ครับ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ